วันนี้แม่ได้กุ้งมังกรตัวเล็กมาห้าตัวนะคะจะจัดการย่างชีสให้กับลูกชายนะคะ
ห้าตัว โอเค เดี๋ยวแม่จะย่างชีสให้กินลูกกุ้งมังกรใช่ไหม
แม่สั่งจากในกลุ่มบางบ่อมาค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แม่ เอฟ มาห้าตัวนั่นเองค่ะ ได้กุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดจัดการผ่าหัวกุ้งผ่าหลังกุ้งให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปย่างนะคะ กุ้งก็สดอยู่นะคะ ตอนที่เขามาส่งตั้งแต่เช้านะคะ เรามาทำก็ตอนทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากแช่เย็นเอาไว้นะคะผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรียงลงเตาค่ะ แต่ลูกก็อยากจะช่วยด้วยนะคะ ให้ลูกช่วยทำหนึ่งตัวนะคะ
โอ้
ลูกบอกแม่ตัวมันแข็งมากตัดยากมากๆเลยนะคะ ก็ต้องช่วยกันทำนะคะ เมื่อลูกอยากลองก็ให้เขาได้ลองค่ะ ผ่าหลังกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเตรียมเอาลงหม้อนะคะ จะย่างทิ้งไว้สักแป๊บนึง รอให้เนื้อกุ้งเริ่มจะใกล้สุกนะคะ เราค่อยใส่ชีสนะคะ ชีสแม่ก็เลือกชีสผิดประเภทนะคะ เพราะในเซเว่นมีแค่แบบเดียวนะคะ ก็เลยเอาแบบนี้นะคะ ผ่ากุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็จะไปย่างในหม้ออบความร้อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเตาถ่านนั่นเองค่ะ ใช้หม้อนี้อบแทนนะคะ ให้กุ้งสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะเปิดหม้อเพื่อที่จะใส่ชีสลงไปค่ะ เนื้อกุ้งก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้เห็น
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ยัดชีสลงไปนะคะ แล้วก็อบอีกทีนึงจากชีสโดนความร้อนเซตตัวเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเตรียมเสิร์ฟให้กับคุณลูกเราเลยค่ะ
หลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีสมันก็จะไม่ค่อยเยิ้มเนื่องจากว่าเราใช้ชีสคนละอย่างกัน
ห้าตัวนะคะลูกรับไปคนละสองตัวค่ะ แม่ชิมหนึ่งตัวถ้วนเท่านั้นเองค่ะ เอาไว้วันหลังจะสั่งตัวใหญ่ๆมาให้ชิมนะครับ
ร้อนลูก หนูก็ใส่จานหนูเลยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลูกนี่ไง
วันนี้สวัสดีครับ
เนี่ยแม่ย่างแห้งไปด้วยซ้ำเนี่ย แห้ง ตัวละคำ <laughs> กุ้งมังกรตัวละคำถ้าเผ็ดก็กินข้าวใส่ลูก